สวัสดีค่ะ พบกับกาก้าบูชาเหรียญค่ะ วันนี้นะคะหนูมีเหรียญมาแนะนำและแบ่งปันให้กับพี่ๆกันทุกท่านเลยค่ะ เหรียญของหลวงปู่บุญธัมมธีโรนะคะ เหรียญมหาปราบ ออกที่วัดบ้านบักมีนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ มาดูเหรียญข้างในกันดีๆเลยนะคะพี่ เหรียญสวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะแนะนำให้กับพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ วันนี้ นี่ค่ะ เหรียญสวยมากเลยนะคะ เป็นเนื้อสัตตะลงยาแดงค่ะพี่ ดูด้านหลังกันเลยค่ะ อืมค่ะ เป็นหนุมานเชิญธงนั่งสิงเลยนะคะ เหรียญสวยมากจริงๆค่ะ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะส่องให้ดูชัดๆนะคะ เหรียญมหาปราบของหลวงปู่บุญธัมมธีโรค่ะ เนื้อสัตตะลงยาแดงนะคะ เหรียญสวยมากจริงๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ปั๊มอีกปั๊มอยู่ด้านบนนี้นะคะ หลวงปู่บุญธัมมธีโร ที่ระลึกอายุครบ เก้าสิบหก ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากจริงค่ะ ออกที่วัดบ้านบักมีนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เหรียญสวยจริงๆค่ะ หนุมานเชิญธงค่ะ นั่งสิงนะคะ ปั๊มออกมาอย่างสวยงามมากเลยค่ะ code number เหรียญนี้นะคะ สี่สองสอง ค่ะ เหรียญสวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เนื้อสัตตะลงยาแดงค่ะ หลวงปู่บุญธัมมธีโรค่ะ เหรียญมหาปราบ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจบูชานะคะ หนูจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ พี่ๆแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ เหรียญรุ่นนี้หนูเปิดราคาอยู่ที่ สองร้อย บาท รวมจัดส่งนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ ณตอนนี้นะคะ หนูมีทั้งหมดเจ็ดเหรียญค่ะ มี code number ตามนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจบูชา แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ คลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กาก้าบูชาเหรียญด้วยนะคะ ถ้ามีเหรียญไหนมาแนะนำพี่ๆทุกท่านจะได้เห็นนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ